สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กกับท็อป อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็นรายการจีบสาวเช่นเคย ซึ่งนะครับพี่ท็อปนะครับผมจะแต่งตัวนักแข่งนะครับไปปักธงจีบสาวในแชทโลกนั่นเองนะครับผมก็ไปสุ่มแชทโลกปักธงจีบสาวนั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยแต่งชุดนี้ไปหล่อๆเท่ๆเลยนะครับผมก็เป็นชุดนักแข่งนั่นเองนะครับและก็สำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปนะครับก็เปลี่ยนชื่อแล้วเนาะเป็นฮีโตฮัมโตนะครับทุกคน ก็เป็นชื่อแบบละตินละตินหน่อยนะครับทุกคนและก็ อี พี นี้ก็อยู่แรงแดงห้าดาวเหมือนเดิมเนาะแต้มก็ ห้าพันห้าร้อย นะครับผมและก็ครับสำหรับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้เลยนะครับจะเป็นในส่วนของทรงผมนกกรงหัวจุกนั่นเองนะก็เป็นหมวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหมวกฮิปฮอปปะไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับทุกคนและก็จะเป็นหน้ากากดำนะครับบูแมริโอเนตเนาะและก็ตาปีศาจเนาะอันนี้นักแข่งใส่กันทุกคนนะครับทุกคนและก็ครับผมจะเป็นเสื้อวิกตอเรียนะครับและก็จะเป็นกางเกงสูทสีขาวเนาะกางเกงพี่ตูนและก็จะเป็นเท้าเปล่านั่นเองและก็สำหรับ อี พี นี้ท่าทางที่พี่ท็อปจะเอาไปจีบสาวก็มีตามนี้เนาะท่าปักธงตึงๆมัดใจสาวและก็ท่าให้ดอกไม้นะครับผมเอาให้ผู้สาวนั่นเองและก็ครับท่าให้หัวใจนี่แจ่มๆเลยนะครับผมและก็นี่ จะเป็นในส่วนของ เอ เอ็น เก้า สี่ และก็นี่นะครับผมทอมสัน และก็ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง และก็นี่นะครับท่า skin ปืนแปดเนาะลูกซองครับ และก็เป็น เอ็ม พี สี่สิบ นั่นเองนะครับทุกคนบอกเลย อี พี นี้เอาท่าทางไปโคตรตึงนะครับผมและก็นะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่เพชรหมดนะครับพี่ท็อปแนะนำนะครับร้านเติมเพชรดีๆที่นี่เลยนะครับติด Free Fire นะครับทุกคนบอกเลยเติมเร็วเติมไวทันใจแน่นอนนะครับผมก็บอกเลยว่าคุ้มด้วยนะครับทุกคนใครนะครับที่อยากเติมเพชรก็สามารถไปเติมได้ที่นี่เลยนะครับทุกคนก็ทักไปได้เลยนะครับผมในแฟนเพจนะครับและก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปสุ่มแชทโลกปักธงจีบสาวกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมและก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนเราไปสุ่มแชทโลกกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ในทีมแชทโลกกันแล้วนะครับและคือมาเจอสาวอย่างแจ่มเลยครับทุกคนเราเปิดไมค์คุยกับสาวดีกว่านะครับผมจัดไปครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
โอ้ย เฮียนี่ใครวะ
เฮ้ยมาจากแชทโลกครับพี่สาวเฮ้ยพี่สาวเล่นด้วยได้ปะครับเนี่ย
เฮ้อมาเล่นคอมอากาศมือสัตว์
อะไรนะครับพี่
เฮียเล่นคอมด้วย
ทำไมเหรอครับ
กากพอตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นคอมแล้วมันทำไมเหรอครับพี่
ไม่มีปัญญาเล่นในมือถือไง
เอ้าใจเย็นสิครับพี่คอมมันก็เล่นกับมือถือได้อะสมัยเนี้ย
ทำไมมีคอมแล้วแต่งตัวโสกังจังวะ
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวพี่ชุดนี้ไม่เท่เหรอครับ
ที่ดูไม่มีปัญญาเติมเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้โหเฮ้ยพี่ผมเจ็บจี๊ดว่ะโดนสาวแบบบอกว่าไม่มีตังค์เติมเนี่ยเศร้าว่ะเฮ้ยพี่เนี่ยถ้า skin ปืนก็มีเนี่ยหล่อๆเท่ๆเลยไม่สนใจเหรอครับ
คอมมึงกี่บาทวะเนี่ย
เฮ้ยอ่าคอมคอมร้านเกมครับพี่
อ๋อสภาพ
เฮ้ยพี่อย่าอย่าเพิ่งแบบว่าตัดสินคนสิผมแบบอุตส่าห์เข้ามาแบบอยากเล่นด้วยเนี่ยมาเจอแบบผู้สาวเนี่ยสเปคผมเลย
ไปเหี้ยอะไรมึงแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำไมเหรอครับ
แค่เหมือนเด็กกระโปรงเลยมึงไม่มีปัญญาหาชุดดีๆใส่แล้วเหรอ
เอา เฮ้ยอะไรนะครับอะไรนะครับ
ไม่มีปัญญาหาชุดดีๆใส่แล้วเหรอ
โอ้โหชุดนี้ผมก็ว่าแม่งโคตรเท่เลยนะพี่แบบโคตรเท่เลยอะ ไม่ชอบเหรอ
เนี่ยชุดถูก
โอ้โหเจ็บจี๊ดว่ะพี่แล้วเนี่ยแต่งตัวแบบเนี้ยแบบพอจะแบบจีบพี่ได้ปะครับเนี่ย
ๆสภาพปัญญาเติมชุดดีๆใส่ยังไม่มีเลย
โอ้โห เจ็บจี๊ดว่ะพี่โดนสาวบอกไม่มีปัญญาเติมเนี่ยโอ้โหเจ็บจี๊ดจริงนะพี่เนี่ยคือแบบจะจีบพี่ไม่ได้เหรอแต่งชุดแบบเนี้ยต้องแต่งชุดแบบไงแบบยังไงอ่ะถึงจะจีบพี่ได้เนี่ย
ทั้งชุดมึงยังไม่ได้ครึ่งหมวกหัวกูเลย
เฮ้ยโอ้โห หมวก F สินะใช่ไหมแฟนพี่เหรอ
เออ
เยสเคเอาว่ะเฮ้ยมาเจอคนมีแฟนเฉยเลยฮะ
เออ
เศร้าว่ะพี่เฮ้ยแต่แบบเนี้ยทำไมพี่ต้องมาเหยียดผมว่าแบบไม่มีตังค์เติมด้วยอ่ะ
มันดูโสกังว่ะมันดูแบบเด็กกระโปรงไงไม่รู้ไม่อยากเล่นกับพวกแม่งเหี้ย
โอ้โหเนี่ยพี่ถ้า skin ปืนแปดผมก็มีเนี่ยไม่สนใจเหรอ
เออเด็กร้านเกมแม่งลงมอดเยอะแยะไอ้สัส
โอ้โหอันนี้เหยียดนะเนี่ยเหยียดนะเนี่ยโอ้โหเศร้าว่ะ มาทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมปักธงอัดหน้าสาวเลยละกันนะครับมาบอกว่าผมจนไม่มีตังเติมเฉยเศร้าเลยครับทุกคนมาปักธงเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
And I ain't singing hallelujah. I don't know how to get back.
ยาดลูกโคตรตึงอ่ะผมบอกเลยเปิดไมค์ดิเปิดไมค์จัดไป เฮ้ยฮัลโหลพี่สาวผมตึงพอแบบจะเป็นชู้พี่ได้หรือเปล่าครับเนี่ย
<coughs> เป็นไรมายุ่งกับแฟนกูเนี่ย
อุ้ย เฮ้ยพี่ชายแฟนพี่เขามาด่าผมอะพี่
สมน้ำหน้าแล้วว่ามึงไปทำอะไรเขาด่าเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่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 ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อผมชื่อบูครับ
เยสเอาว่ะเปล่าเปล่าผมนึกว่าแบบเพื่อนผมเฉยๆแม่งเสียงโคตรเหมือนเพื่อนผมเลยพี่เฮ้ยแต่ว่าเนี่ยแฟนเออใช่พี่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนพี่ดิแฟนพี่อ่ะเขามาด่าผมยับเลยเมื่อกี้ได้ยินปะ
อ้าวเหรอ ไปทำอะไรเขาด่าไปแล้วผมไปห้องน้ำมา
อ๋อไม่คือผมเนี่ยคือแบบจะเข้ามาขอเล่นด้วยไงแล้วแบบว่าคือเขาเข้ามาเหยียดผมว่าแบบผมจนบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อ
ใช่เนี่ยผมก็เลยแบบปักธงใส่แม่งเลยเนี่ยเมื่อกี้
แน่ใจเปล่า
เหี้ยทองลงมอดไอ้สัส
เอ้ยอะไรนะครับพี่สาว
ชงลงมอสไอ้สัตว์
โอ้โหพี่ปากยังแซบเลยแฟนพี่เนี่ยพี่ดูแลแฟนดีๆหน่อยดี
ปกติ
ทำไมเหรอครับ
ทำอะไรเขาว่าปะล่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่แบบเออเข้ามาแบบสวัสดีครับพี่สาวแบบแล้วเขาก็มาแบบบอกว่าแบบมึงมาจากไหนเนี่ยอะไรเงี้ยแบบมาพูดมึงกูเลยอ่ะเศร้าเลยว่ะ
สมน้ำหน้า
เอ้าพี่เข้าข้างแฟนเฉยเลยอ่ะแฟนพี่มาด่าผมนะเนี่ย
ปกติมาจีบเขาปะล่ะ
เอ้าผมก็มาจีบตอนแรก
เออมันมาม่อเขาตัว
เฮ้ยเดี๋ยวนะก็คือเมื่อกี้ผมไม่รู้ไงว่าพวกพี่เป็นแฟนกันน่ะ
โอ้ชื่อก็เขียนขนาดนี้
เด็กเหี้ยนี่
ใครมันจะชื่อบูวะพี่ผมเกิดมาเนี่ยจะยี่สิบห้าปีนะผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยคนชื่อบูเนี่ย
แต่คนที่ไหนมันชื่อฮิไตฮิมโตอะไรของมึงเนี่ย
โอ้โหพี่อันนี้เหยียดนะเนี่ยเหยียดนะเนี่ยหนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่าผมอยากหนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย มาหาคนเล่นหนึ่งหนึ่งด้วยเนี่ยเฮ้ยพี่ชายผมมาหาคนเล่นหนึ่งหนึ่งด้วยเนี่ย
ขี้เกียจวะ เออก็มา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 
เอางี้เอางี้ไหมเอางี้ผมมีข้อเสนอก็คือถ้าสมสมมติอ่ะฟังฟังถ้าสมมติว่าผมชนะพี่เนี่ยผมขอไอจีแฟนพี่ได้ไหมเล่นไอจีไหมเฟซก็ได้เฟซก็ได้
ไม่ ถามเขาดีเขาจะให้หรือเปล่า
เออได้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 ไหมพี่ชื่อบีใช่ไหมชื่อบีอ่ะพี่บีได้ได้ได้ปะครับ
เราทำเหี้ยอะไร
อยากรู้จักผมแบบผมชอบแบบผู้หญิงปากแซบอะไรอย่างงี้ไงเข้าใจปะ
เฮ้ยสภาพ
เอ้าไม่ได้เหรอครับ
แปลกๆนะมึงตรงมึงเนี่ย
อะไรนะครับพี่ชาย
ตรงมึงแปลกๆแล้วนะจะทำอะไรแฟนอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้ทำอะไรผมแบบสเปคผมก็คือแบบผู้หญิงปากแซบไงเข้าใจปะ
มึงมันโรคจิตไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้ได้ได้ไหมครับพี่บีขอไอจีได้ไหมถ้าผมชนะแฟนพี่และถ้าสมมติว่าผมแพ้เนี่ยเดี๋ยวผมแจกบัตรเปลี่ยนชื่อคนละสองใบเนี่ยทั้งห้องเลยสามคนเนี่ย เอาป่ะเอาป่ะ
มึงกล้าปะล่ะ
ได้ผมกล้าผมเนี่ยเพชรผมมีแม่งตั้งสามหมื่นอ่ะ ตอนเนี้ย
อืมมึงกล้าก็มาดิ
โอ้
ได้ใช่ไหมถ้าผมชนะผมผมได้ไอจีพี่ใช่ไหม
เออ
จัดไป
เล่นให้ชนะก่อน
ได้ครับพี่แล้วแบบเนี่ยคือพี่พี่ผมยังแบบคาใจอยู่เนี่ยคือเนี่ย ทั้งสามคนเนี่ยในห้องเนี่ย คือแบบเนี่ยมันได้ท่าปักธงผมยังเนี่ยพี่พี่มาว่าผมจนเนี่ย
หมอดเปล่า
อะไรมากับผัวกูสองคน
อ้าวเหรออันนั้นไม่ใช่
สามคนเหี้ยอะไร
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนพี่เหรอ
เฮ้อใครก็
อ้าว
ลามเนี่ย
ไม่รู้
อ้าวเหรออ้าวผมนึกว่าเพื่อนพี่เอาโทษโทษโทษมันชื่ออะไรไอ
เอาลามปามมาแล้ว
เฮ้ย ดิฟดิฟดิฟผมขอโทษผมขอโทษผมไม่รู้เฮ้ยแต่ว่านั่นแหละ ก็คือผมไม่เข้าใจที่บ้านพี่แบบไม่สอนแบบเรื่องมารยาทอะไรหรอมันเหยียดคนอื่นเขาเฉยเลยเนี่ย
แล้วมันทำไมกูฮะเสือกอะไรกู
เปล่าครับ เปล่าครับพี่อันนี้อันนี้ผมถามหน่อยเสียงเสียงพี่เป็นแบบนี้เลยเหรอครับ
แล้วมึงจะเสือกอะไรนักหนาวะฮะ
เอาน้ำมะนาวหน่อยไหมเอาน้ำมะนาวหน่อยไหมครับ
เฮ้ยเบาเบาเบา จะใส่กันซะแล้ว
เอาไปทำเหี้ยอะไรราดหน้าแม่มึงมั้ง
น้ำมะนาว โอ้โห
โอ้ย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 
เฮ้ยไม่เอาไปกินแบบ
ไอ้นายออกไปสร้างห้องมาไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะก็คือเอาไปกินไงครับพี่แบบเสียงจะได้แบบดีขึ้นอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่แบบว่าเสียงแบบเหมือนแบบบีบจมูกกำลังขาดอากาศหายใจพูดอยู่อะครับพี่
มึงห่วงสภาพตัวเองก่อนเถอะก่อนที่จะมาห่วงคนอื่นนะไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเอางี้โอเคเดี๋ยวไปหนึ่งหนึ่งกับแฟนพี่แล้วกันพี่สนใจเข้ามาดูด้วยเปล่าเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวน
ไร้สาระไอ้เหี้ย
เอาอ่ะโอเคงั้นพี่บูเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกันเนาะพี่
ไปไปไป
อะไรนะครับอะไรนะครับ
รีบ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 เถอะไอ้เหี้ยก่อนที่มึงจะโดนด่ามากกว่านี้
โอเคครับพี่ได้ครับอ่ะผม add เพื่อนมาได้เดี๋ยวผมออกไปรอหน้าล็อบบี้นะครับพี่โอเคเปล่าโอเคเปล่า
มามา เปเลย
ไอเนี้ยเนี่ยอ่าพี่พี่บีพี่บีเนี่ยผมผมให้ดอกไม้ก่อนอันดับแรกให้ให้ดอกไม้แล้วก็นี่
เปเลยเปเลย
มากกว่าไอ้เหี้ยนี่ไปดิ
นี่นี่ปักธงใส่ด้วยหนึ่งทีก่อนไปเนี่ย โอ้โหทุกคน แม่งเตะผมออกห้องเฉยเลยเว้ย อะไรกันครับเนี่ยไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมไปเล่นหนึ่งหนึ่งกับอาคนชื่อบูดีกว่านะครับทุกคนแฟนของเขาเนาะเสียงไม่อยากกับไอ้ตอสเลย เฮ้ยเสียงโคตรเหมือนไอ้ตอสอ่ะผมนึกว่าไอ้ตอสเว้ย เฮ้ย อึ้งจริงนี่อึ้งจริงเสียงไอ้คนที่ชื่อบูอ่ะ แต่ว่าไอ้ไอ้ตอสมันไม่ได้ on Free Fire จะจะเดือนแล้วเนี่ย ไปช่างมาแล้วกันช่างหัวไอ้ตอสก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ไอ้ตอสน่าจะทำธุระต่างจังหวัดเนาะเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกับแฟนของผู้สาวปากดีเมื่อกี้ดีกว่านะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมไปหนึ่งหนึ่งกัน ปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ซื้อปืนก่อนละกันนะครับผม
Nope.
แล้วคือมันซื้อลูกซองไม่ได้ประเด็นนะครับทุกคน ผมลืมปรับเงินลูกซองนะครับผมซื้อเห็ดสามก่อนละกันนะครับแล้วก็ไอวอลเนาะ ไปทุกคน let's go ครับผมเกมแรกเล่น Desert Eagle เนาะ ไปครับทุกคนไปครับไปครับ เดี๋ยวเซิร์ฟหัวให้ยับเลยอยากได้ ไอ จี อยากได้ ไอ จี แฟนเขา เฮ้ย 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 อะไรกันครับเนี่ย ยิงยากเว้ยเฮ้ยตึงนะตึงนะตึงนะ เฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ย พี่ชายเล่นอะไรครับเนี่ย หัวโยกครับ โอ้โห เชิงหนาปัดเลยนะคนเนี้ยเฮ้ยเชิงหนาจริงเชิงหนาจริง สไตล์ไฮไลท์เลยนะครับทุกคน เฮ้ยถือว่าผ่านคนนี้ถือว่าผ่าน ชอบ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 สไตล์นะ ซื้อลูกซองก่อนละกันนะครับผม ไปทุกคน let's go กันต่อ เอวิโกเอวิโกแล้วก็เดี๋ยวพี่ท็อปนะครับจะไม่ค่อยแบบว่า เอิ่มเขาเรียกว่าอะไรวะลืมว่ะทุกคนช่างมาแล้วกันนะครับผม ลืมลืมลืมจำไม่ได้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ
Nope.
ไหนมาฝั่งนี้หรือเปล่า เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย สเต็ปปาดเว้ยเฮ้ย เฮ้ยสเต็ปปาดว่ะทุกคน เฮ้ยตึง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 
Nope.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่สเต็ปนี้ได้อยู่ เฮ้ยคนนี้ตึงว่ะทุกคน ดูเหมือนว่าผมจะท้าคนผิดแล้วเว้ยเฮ้ย ปกติแบบว่าโดนเขาท้าไงอันนี้แบบท้าหนึ่งหนึ่งเองเลยนะครับทุกคน ไปทุกคน let's go ครับ เฮ้ยถือว่าสเต็ปได้อยู่นะคนนี้ผ่านผ่านผ่าน มาเป็นลูกศิษย์พี่ท็อปไหมจ๊ะ หัวโยกครับ snap ยิงแม่งเลย นี่ปักธงใส่ด้วย นี่แล้วก็แปลงร่างแปลงร่างญาติลูก ตึงบอกเลยตึงจัด ไปทุกคน ไปกันต่อครับผม แต่ว่าผู้สาวเขาปากแซบมากเลยนะมาแบบมาเหยียดผมมาดูถูกผมว่าแบบไม่มีตังเติมอ่ะ โดนผู้สาวแบบว่า ดูถูกหาว่าจนนะทุกคนไม่มีตังเติมเฉยเลยอ่ะ เนี่ยสภาพคนไม่มีตังเติมเนี่ยสภาพ โอ้โหกูเติมเป็นล้านนะกับ Free Fire เนี่ย มาบอกกูไม่มีตังเติม อะไรกันครับเนี่ยผู้สาวตาไม่ถึงนะตาไม่ถึง บารมีผู้สาวคนนี้เขาไม่ได้นะทุกคน ยืนนิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ยยืนนิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ย เอาเอาเอายืนนิ่งทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ หัวโยกซะเอ้าได้ตัวเฉยอะไรอ่ะ เอ้าเขายืนนิ่งทำไมวะ อะไรอ่ะ คืออะไรวะทุกคนบั๊กเหรอ มันมีบั๊กแบบยืนนิ่งด้วยเหรอวะ ไม่รู้นะ ไปทุกคน ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะ อี พี หน้าพี่ท็อปนัดน้องดีมไว้แล้วเดี๋ยวไปเล่นกับน้องดีมต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่ท็อปจะจีบน้องดีมให้ติดเลยนะครับผม ไปทุกคน let's go let's go นั่นไงมาแล้ว เฮ้ย ไม่ตายเฉยเลยวะ กัวโยครับ ซ้ำศพด้วย จัดไปทุกคนรัวๆไปกดรัวๆนิ้วรัวได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะจ๊ะ ไปครับทุกคนไปกันต่อเฮ้ย พี่ท็อปลืมใส่หมวกเหรอวะเนี่ย ลืมว่ะทุกคน และก็นะครับทุกคนน้องๆนะครับอยากให้พี่ท็อปนะครับทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าคอนเทนต์ไหนเกมไหนก็ ลองคอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้นะเผื่อพี่ท็อปแบบว่าทำให้ได้นะครับผมและก็เดี๋ยว ตอนน่าจะช่วงปิดเทอมนะครับพี่ท็อปจะมีคอนเทนต์พิเศษให้น้องๆรับชมกันแน่นอนนะครับทุกคน ใครอยากเห็นหน้าพี่ท็อปก็ กด Subscribe ไว้นะเดี๋ยวปิดเทอมได้เห็นหน้าแน่นอน เฮ้ยไม่ตายอีกแล้ว มึงพระวัดไหนเนี่ย เฮ้ยพี่ชายมึงใส่พระวัดไหนครับเนี่ย อะไรอ่ะ มันใส่พระวัดไหนวะทุกคน หัวโยกครับ บอกเลยพระวัดไหนก็เอาไม่อยู่อ่ะโดนไอ้ท็อปอ่ะ จริง ไม่ว่าวัดไหนก็เอาไม่อยู่เนาะยกเว้นวัดดูยูมีนนะจ๊ะ อ้าวงงดิวัดดูยูมีนคืออะไรไปฟังเลยเพลงจัสตินน่ะ วัดดูยูมีนของจัสตินปะวะไม่รู้อะลืมลืมลืม ไปทุกคนไปกันต่อไปกันต่อ ห้าหนึ่งแล้วนะตอนนี้ห้าหนึ่งแล้วนะ ได้ ไอ จี แน่นอนนะครับผม ไป let's go let's go here we go here we go รู้สึกแบบสะใจนะเนี่ยเป็นฝ่ายแบบกระทำเขาอยู่ฝั่งเดียวอะ ถ้าเมื่อกี้ผมกระโดดลงมาแล้วยิงโดนเนี่ยเฟี้ยวมากเลยนะ เฮ้ย เชี่ย เฮ้ยโคตรปาดเยสแค่เอาว่ะมีการเต้นใส่ด้วยเว้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยไอพ่อหนุ่มคนนี้มันเอาเรื่องอยู่นะ ก็ถือว่ามันเอาเรื่องอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ เล่นกับคนตึงๆแบบนี้ก็ได้อยู่นะ ไปทุกคน let's go ครับผม ไปเดี๋ยวรีบปิดเกมเลย รู้สึกว่าเวลามันจะยืดเยื้อนะครับทุกคน ไม่ชอบแบบว่าเวลายืดเยื้อสักเท่าไหร่นะครับ
Nope.
มันนานมันนาน คนดูแบบกว่าจะอดใจกันได้โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเธอรู้ไหมทุย หัวโยกครับ ทำทรงจะสับปืนเหรอฮะ ฮะ จะสับปืนเหรอ จะสับปืนก็โดนไปสิ โดนเม็ดเดียวแบบคมๆตึงๆไปเลยนะจ๊ะ ไปทุกคน ไปกันต่อไปกันต่อ เฮ้ยแต่ว่าผมเจ็บจี๊ดจริงนะ โดนแบบ ไม่ใช่โดนดิ ผมแบบแต่งตัวนักแข่งมาสุ่มแชทโลกอะแต่โดนสาวดูถูกหาว่าจนไม่มีตังเติมอ่ะทุกคน เศร้าว่ะ โดนสาวดูถูกหาว่าแบบจนอ่ะทุกคนจนอ่ะ โอ้โห แต่งตัวแบบนี้จนถ้ากูแต่งไก่มามึงไม่เตะกูออกห้องตั้งแต่แบบกูเข้ามาแล้วเหรอ สภาพ เม็ดเดียวดิเม็ดเดียวเม็ดเดียว
Nope.
หัวโยกครับ สเต็ปกระโดดยิงไอ้น้อง เฮ้ยแต่ว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ย เสียงมันแบบโคตรเหมือนไอ้ตอสเลยนะทุกคน เหมือนไอ้ตอสมากๆอ่ะ จนแบบผมคิดนะว่าเป็นไอ้ตอส แต่ว่าไอ้ตอสมันไม่ออนไงประเด็นคือผมแบบติดดาวมันไว้อยู่ไงไอ้ตอสอ่ะ
Nope.
โอ้โห ก็ปิดไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อสองนะครับทุกคนสวยๆเลย damage ก็ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวเรานะครับไปคุยกับสาวหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผม และก็ถ้าชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ไปทุกคน let's go ครับผมไปคุยกับสาวหน้าล็อบบี้กัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่ท็อปนะครับจะชวนเลิฟบีเข้ามาก่อนละกันนะครับทุกคน พี่ท็อปแอบติดดาวไว้เนาะ กลัวแบบว่าออกจากห้องมาแล้วจะหายอะไรงี้นะครับทุกคน เยสเคถ้าเปิดตัวโคตรเท่เราเปิดไมค์คุยเลยละกันนะครับทุกคน ญาติลูกจัดไปตึงๆ ฮัลโหลครับพี่ชายพี่อ่าพี่บูพี่บู
ว่าไง
ตึงปะครับพี่
นายเหลี่ยมเราอ่ะ
ตึงปะครับตึง
นายเหลี่ยมเราอ่ะ
เฮ้ยเหลี่ยมตรงไหน
นายตึงแต่นายเหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ยเหลี่ยมยังไงก่อนครับพี่
นายเหลี่ยมเปิดใจเราอะเสียใจนะ
โอ้โห พี่เล่นเปิดไกลกับผมก่อนไม่ใช่หรอ
ยิงหยอกหยอกเอง
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะไอคนที่เล่นคอมอีกคนไปไหนแล้ววะ ไม่ใช่เพื่อนพี่หรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเหรอ เฮ้ยแต่ว่าเนี่ย ก็คือผมจะได้ ไอ จี แฟนพี่ปะเนี่ย
ได้พี่ได้ได้ได้แต่เขาก็ให้แหละ
เฮ้ยพี่บี พี่บีผมขอ ไอ จี หน่อยครับพี่
เธอเล่นเฮียอะไรวะเนี่ยมันไม่ชนะมันวะ
เอาไว้เขาเล่นปกติของเขาอยู่แล้ว
อะไรนะครับ เฮ้ยทะเลาะกันเหรอ
เปล่าพี่เปล่าเปล่าเปล่า
เฮ้ย ใจเย็นครับพี่ เฮ้ยแต่ว่าเนี่ยพี่บีขอ ไอ จี หน่อยครับพี่ ชนะแล้วนะเนี่ยเฮ้ยพี่พี่บีครับเจ็ดต่อสองด้วยนะเฮ้ยเจ็ดสองเลยนะ
เอ้ย เธอเล่นอะไรของเธอวะ
เจ็ดสองนะพี่บีเจ็ดสองนะเนี่ย
ที่ไก่ตัวเดียวชนะไม่ได้แก
โอ้โห ผมชนะแฟนพี่เจ็ดสองนี่ยังมีหน้ามาบอกว่าผม้ไก่อีกเหรอ
ไอ
เฮ้ยพี่บีขอ ไอ จี หน่อยพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยเนี่ยในช่องแชททีมเนี่ยพิมพ์มาเลยครับรอดูอยู่อ่าอะไรเนี่ย B อะไรเนี่ยทายาเหรอทายาซีซีคืออะไรวะไม่รู้ว่าพี่โอเคเดี๋ยวผมค่อยแบบไป search หากันแล้วกัน ไอ จี จริงปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะโอเคเปล่า
ไปไหนก็ไปมึง
เอ้ยวิชาเจอกันพี่ค่อยมาแก้มือทีหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรนะครับ
ผมจะผมจะได้บัตรเป็นชื่ออะค่อยมาแก้มือทีหลังแล้วกัน
เอ้ยได้ได้เฮ้ยแต่ว่าพี่บีเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะ
บอกว่าไปไหนก็ไป
โอ้ยโอเคครับพี่ไปละไปละไปละ เศร้าอะทุกคนโดนไล่อ่ะโดนสาวไล่อ่ะ อะไรกันครับเนี่ยโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันละกันนะครับผมก็ชนะไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อสองเนาะไปท้าถึงหนึ่งกับผัวชาวบ้านเขานะครับทุกคนโอเคทุกคนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บครับบ๊ายบาย ปิ้ว